โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาสอนสร้างเว็บไซต์วงกลมกันนะครับ อันดับแรกให้เรามาดูflowchart ก่อนครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานครับ คือเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นค่าของวงกลมครับ จะเป็นด้วยแทนค่าแทนค่าด้วย r นะครับ แล้วก็สูตรการหาพื้นที่วงกลมนะครับ ก็จะเป็น อ่า สามจุดหนึ่งสี่ พาย r ยกกำลังสองครับ คูณด้วย คูณ คูณด้วย r นะครับ r คูณกับ r นะครับ แล้วก็จบครับ เนี่ยก็จะเป็น flowchart คร่าวๆของการหาพื้นที่ของวงกลมนะครับ อันดับต่อไปเราจะไปสอนสร้างเว็บไซต์กันเลยนะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกถ้าเรามาถึง วี เอส Code ให้เรากดไปที่ New Text File นะครับ แล้วก็ให้เรากด Windows Shift S แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราจะเซฟเป็น .php นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ อันนี้ผมจะพิมพ์เป็นเว็บนะครับ เว็บ อ่า เจ็ดแรกครับ แล้วก็เซฟไปครับ เราต้องใช้สองหน้าแล้วก็เพิ่มขึ้นใหม่หน้าไปที่เนี่ย text file เลยครับ แล้วเราก็เลือกตั้งชื่อครับ ผมตั้งเป็นอ่า เว็บนะครับ ส่วนตัวโค้ดที่เราใช้ก็เป็นโค้ดเหมือนเดิมนะครับผม โค้ดที่เราทำทำมาจากอ่าคลิปก่อนหน้านี้นะครับเขียนแล้วก็ปิดตัวที่เราไม่ใช้แล้วนะโอเคนะครับผมลำดับต่อไปเราก็มาแก้ไขข้อมูลกันนะครับ ของตัวเว็บอ่ากรอกข้อแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อข้างบนกันนะอันดับแรก วงกลมนะ แล้วก็ตรงเว็บห้านี่เราเปลี่ยนไปเป็นเว็บที่ แปด เลยนะครับ ขออนุญาตเปลี่ยนสองเว็บพร้อมกันนะครับ จะได้กันลืมนะครับ โอเคนะครับ เว็บสี่แล้วก็เปลี่ยนเป็นเว็บเจ็ด โอเคมาต่อนะครับ ส่วนในหน้านี้เราก็ทำการเปลี่ยนจากความยาวนะครับ แล้วก็ไปดูเอานะครับว่า พื้นที่ของ อืม นี่ครับ มันใช้อะไร ขอข้อมูล อันนี้ตัวนี้นะครับ ให้เราลบออกไปตัวหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็มาที่ความยาวใหม่ ให้เรามาเปลี่ยนเป็นค่ารัศมีแทนนะครับ ค่ารัศมี ของวงกลม โอเคครับ แล้วก็เซฟเราลองไปดูนะครับว่าเว็บไซต์ที่เราทำเป็นไงนะครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุด เว็บ เว็บเว็บเจ็ด dot พี เอช พี นะครับ โอเค ได้มาแล้วหน้าแรกครับ ลำดับต่อไปเราก็ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คได้ครับ โอเค เราก็ไปหน้าที่สองครับ หน้าเว็บ ส่วนตรงนี้ก็เปลี่ยนเหมือนเดิมครับ ไปเช็คให้เรียบร้อย อันนี้ เราก็ต้องลบออกไปตัวหนึ่งนะครับ เพราะรัศมีมีแค่อันเดียว ขอลบเป็นเงี้ยโอเค หน้านี้ เป็น y แล้วกันครับ ความรัศมี โอเค เนี่ยก็จะเป็น y area ตรงนี้ ก็จะลบตรงนี้ออกไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปได้เลยป้าเลย โอเคนะครับ หลังจากที่เราทำการแก้ไขโค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำดับต่อไปให้เราไปทดสอบใช้เว็บไซต์ของเราเลยครับ อ่า refresh นะครับ โอเคนะครับ นี่คือผลลัพธ์การคำนวณของพื้นที่วงกลมนะครับ ขอจบการนำเสนอการสร้างเว็บไซต์ในการคำนวณวงกลมไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ